ครับสวัสดีฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phuwa9 Channel นะครับ วันนี้ครับมา reaction กันดีกว่าครับ เป็นเพลงจากLegendary เลยนะฮะ เป็นศิลปินที่หลายๆ คนชื่นชอบอย่างแน่นอนเลยผมมั่นใจเลยนะครับ เขาก็คือ ILLSLICK นี่เองนะครับ ก็ได้ปล่อยเพลงออกมาใหม่ครับ ชื่อเพลงว่า The Notebook นะฮะ ก็ปล่อยมาเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมนะครับ อยู่ในอันดับ 3 มาแรงของ YouTube ด้วยนะฮะ ผมว่าแป๊บเดียววันนี้น่าจะแตะหลักล้านแน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะครับ เพลงของพี่ ILLSLICK นะฮะ The Notebook เนี่ย ตอนนี้อยู่ยอดวิวที่ 987,545 วิวนะฮะ ถือว่าเป็นการการันตีว่าเนี่ยแฟนคลับของพี่ ILLSLICK เนี่ยเหนียวแน่นแน่ๆนะครับผม เอาเป็นว่าเรามา react เพลงนี้กันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นฮะฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa9 Channel ด้วยละกันนะฮะ ใครกดขอให้เฮงๆรวยๆกันเลยนะครับ ไปกันเลยฮะ let's go baby MV พี่ ILLSLICK เนี่ยจะชอบแบบเป็นภาพสวยๆนะ สังเกตหลายตัวแล้ว กลัวเครื่องบินก็ภาพสวยนะเป็นผู้ชายที่คิดถึงอดีตนะ อันนี้แบบมีส่งจดหมายกันนะครับ ก็คือแบบเป็นสมัยก่อน ดนตรีแบบเพลงบักแน่นอน
ผ่านมาเนิ่นนานแต่เหมือนว่ามันเพิ่งเมื่อวานที่ฉันเจอเธอและแม้ว่าเธอจะลื
คิดถึงแฟน
มเพียงขอทุกวันทุกค่ำคืนให้ฉัน
ตอนแรกส่งจดหมายอันนี้มีจดหมายส่งกลับมาแล้วนะฮะ
คอยบอกว่าเรารักกันยังไงตั้งแต่เราได้เจอ
อ๋อ เธอไม่รับจดหมายเลย ส่งคืนตลอด ก็คือพระเอกเนี่ยส่งจดหมายไปนะฮะ แล้วก็นางเอกก็ไม่เคยตอบรับจดหมายนี้เลย
ถึงเธอจำไม่ได้แต่ฉันยังจำมันไว้เสมอทุกทีที่เคยผ่านเขียนฉันเขียนถึงเธอฉันจะเขียนต่อไปแต่เขียนในใจก็ช่างปะไรแต่เธอไม่เคยอ่าน
โอ้ เขียนด้วยใจถ้าช่างอะไรถ้าเธอไม่เคยอ่านนะฮะชอบคำนี้จัง
And I will let you go ไม่มีทางจะให้เธอไป I'ma let you know ว่าเรารักกันยังไงฉันทำทุกเรื่องราวแม้จะดีจะร้ายยังมีความหมายจนวันสุดท้ายฉันจะไม่ลืมมันขอผ่านเดือนและดาวยามที่ตัวต้องไกลเพียงคิดเอาไว้ไม่นานเท่าไรเธออย่าได้ลืมกันต่อให้นาฬิกามีเครื่องย้อนเวลาฉันก็ยังสัญญาฉันจะทำเหมือนเดิม
โอ้ชอบอะต่อให้นาฬิกามีเครื่องย้อนเวลาฉันสัญญาว่าฉันก็จะยังเหมือนเดิมนะฮะแหม่จีบใครให้เพลงนี้นะบอกเลยว่าโอ้โหรักเดียวรักจริงแน่นอน
ผ่านมาเนนานแต่เหมือนว่ามันเพิ่งเมื่อวานที่ฉันเจอเธอและแม้ว่าเธอจะลืม ทิ้งขอทุกวันทุกค่ำคืนให้ฉันคอยบอกว่าเรารักกันยังไงและยังคอยที่เดิมรอแค่ปาฏิหาริย์ก็สิบบอกเธอให้เจอเรื่องราวของเราได้สักวันใจยังอยู่ที่เธอมันคงไม่จำเป็นต้องพูดว่ารักด้วยคำวันใดไม่เพียงแค่สักคำ
เหมือนนางเอกจะปวดหัว ว่าจะ ป่วยหรือเปล่า เนี่ยอาการไม่ดีแล้วเนี่ย
You know how I feel มีเพียงเธอที่เคยเข้าใจ You know my love is real และฉันรักเธอเท่าไรแม้เป็นโชคชะตาฉันแค่มีสุดท้ายเจอปัญหาไม่เจอหนักหนาเท่าไรฉันพร้อมเจอแม้หากเราต้องลาลมหายใจสุดท้ายคงมีความหมายแต่ฉันได้ใช้มันไปพร้อมๆเธอต่อให้นาฬิกามีเครื่องย้อนเวลาฉันก็ยังสัญญาฉันจะทำเหมือนเดิมผ่านมาเนิ่นนานแต่เหมือนว่ามันเพิ่งเมื่อวานที่ฉันเจอเธอและแม้ว่าเธอจะลื
นางเอกเหมือนจะป่วยนะฮะ มีพระเอกรวบรวมจดหมายที่เขียนถึงนางเอกไว้ทั้งหมดนะว่าจะเอามาให้นางเอกอ่าน
ม เพียงขอทุกวันทุกค่ำคืนให้ฉันคอยบอกว่าเรารักกันยังไงจำได้ดีทางที่เราเคยได้ผ่านฉันเขียนจดหมายถึงเธอแต่เธอไม่เคยได้อ่าน
คิดถึงอดีตกัน
จำได้ดีเหมือนว่ามันเป็นเมื่อวานฉันเขียนจดหมายถึงเธอแต่เธอไม่เคยได้อ่านโอ้
นางเอกเดินผ่านพระเอก เหมือนว่านางเอกจะจำพระเอกไม่ได้นะที่ปวดหัวไงก็คือเหมือนแบบ เป็นโรคความจำเสื่อมอะไรประมาณนี้พระเอกก็เลย ตอนสุดท้ายนะฮะเดินไปหาแล้วก็นางเอกก็เลยทักเหมือนแบบ ไม่เคยรักกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ สงสารเหมือนกันนะแต่ด้วยตัวเพลงนะครับรู้สึกว่าโอ้โหบอกว่าเนี่ยไม่ว่าเธอจะลืมฉันหรือแบบว่าเธอไม่สนใจฉันยังไงฉันก็ไม่ลืมเธอ ต่อให้นาฬิกามีเครื่องย้อนเวลาสุดท้ายฉันก็ยังสัญญาว่าฉันจะรักแค่เพียงเธอเท่านั้นนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับกับเพลงของ ILLSLICK นะฮะกดไลค์ไปเลยนะครับแล้วก็มาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีใคร คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะฮะก็มีคุณคอแนนะครับบอกว่าหลายปีมานี้ยายผมป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ยายจำแม่ไม่ได้จำคนอื่นไม่ได้บางทีจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครกำลังอยู่ที่ไหนหลายครั้งนะฮะยายเดินออกจากบ้านไปกลางดึกแต่มีสิ่งเดียวที่ยายจำได้ก็คือผมมันทำให้ผมนึกถึง The Notebook หมายถึงเพลงนี้นะฮะแล้วก็นี่คือสาเหตุที่ทำให้ผมทำเพลงนี้ขึ้นมาผมไม่ได้อยากได้เงินหรือตัวเลขใดๆผมแค่อยากทำเพลงนี้ให้ยายของผมขอบคุณครับ อ๋อข้อความนี้เป็นข้อความของพี่ ILLSLICK นะฮะ โพสต์เอาไว้ใน Facebook เลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ คุณยายนะฮะของพี่ ILLSLICK เนี่ยจำตัวเองไม่ได้จำคนในบ้านไม่ได้แต่จำพี่ ILLSLICK ได้ นะฮะนั่นก็คือเป็นเพลง The Notebook ขึ้นมานี่เองว่าขนลุกเลยนะครับถือว่า ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยต้องขอบคุณคุณคอแนด้วยนะที่เอาข้อความนี้มาเพราะว่าดูในคำอธิบายเนี่ย พี่ ILLSLICK เขาไม่ได้ อธิบายไว้นะฮะว่าเนื้อหาเพลงเป็นยังไงก็คือแค่แบบมีแค่เนื้อเพลงเฉยๆแต่สุดท้ายก็คือเรื่องราว story มันมีแฝงอยู่ในนี้คือเป็นเพลงที่ ILLSLICK แต่งให้ยายของเขานี่เอง นะครับผมโอเคเลยนะฮะถือว่าเป็นเพลงเพลงหนึ่งนะฮะที่หวังว่าแฟนๆของ ILLSLICK คงจะชื่นชอบนะครับซึ่งผมฟังแล้วก็พอได้ยินเรื่องราวที่ พี่อิวเขียนให้คุณยายยิ่งทำให้รู้สึกว่าเพลงนี้ดูมี story น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเอาเป็นว่าใครชื่นชอบเพลงนี้ก็นะฮะปั่นวิวกันให้เยอะๆไปเลยให้ถึงแบบว่า10ล้านวิว20ล้านวิวกันไปเลยนะครับโอเคครับก็จบการ react ของผมเพียงเท่านี้ฮะใครคิดเห็นอย่างไรสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะแล้วก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa9 Channel ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ